มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหาทุติยวรรคนามรูปะปัญหาที่แปด ถามว่า นามธรรมคืออะไรรูปธรรมคืออะไร ราชาสมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนผู้เป็นเจ้าวิสัชนาแก่โยมว่า รูปธรรมนามธรรมนี้ ก็นามธรรมนั้นเป็นประการใด รูปธรรมนั้นประการใด พระนาคเสนวิสัชนาแก้ไขว่า ธรรมสิ่งไรเรียกว่าเป็นธรรมอันหยาบ ธรรมสิ่งนั้นเรียกว่ารูปธรรม ธรรมสิ่งไรสุขุม ธรรมสิ่งนั้นคือจิตเจตสิกนี้ชื่อว่านามธรรม พึงสันนิษฐานเข้าใจให้ชัดว่า ธรรมอันหยาบเรียกว่ารูปธรรม ธรรมอันละเอียดเรียกว่านามธรรม นามธรรมคือจิตเจตสิก พระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ มีพระราชโองการตรัสถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้า ไฉนเล่านามธรรมคือจิตเจตสิกนี้ จึงให้ปฏิสนธิ รูปธรรมจึงไม่ให้ปฏิสนธิเล่า พระนาคเสนถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร รูปธรรมนามธรรมสองประการนี้ อัญญมัญญนิสิตาอาศัยแก่กัน เอกโตอุปัชชันติ บังเกิดด้วยกันใช่แต่จะปฏิสนธิแต่นามธรรมสิ่งเดียวหาไม่ได้ขอถวายพระพร พระเจ้ากรุงมิลินภูมินบรมกษัตริย์ตรัสว่า นิมนต์พระผู้เป็นเจ้ากระทำอุปมาไปก่อน พระนาคเสนถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร เปรียบปานดุจไข่ไก่ กะละลังนะพะเวยะ ถ้าไม่บังเกิดข้นเข้าเป็นกะละละกลมเป็นก้อนก่อน ก็บ่ฮอนจะเป็นไข่ขึ้นได้ ตกว่าอาศัยกัน ไข่กับกะละละนั้นจึงบังเกิดเป็นชั้นใดก็ดี รูปธรรมนามธรรมนี้ก็อาศัยกันเกิดด้วยกัน ทีขมัฏฐานังสัมภาวิตัง เวียนวนมาในวัฏฏะสงสารสิ้นกาลช้านาน บพิตรพระราชสมภาร จงทราบพระญาณด้วยประการฉนี้ สมเด็จพระเจ้ามิลินปินกษัตริย์ได้ฟังก็โสมนัสตรัสว่า กัลโลสิสาธุสะ พระผู้เป็นเจ้าอุปมานี้สมควรแล้ว นามรูปปัญหาเป็นคำรบแปดจบเท่านี้